สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมแนะนำการต่อใช้งาน และแนะนำสเปคของบอร์ดแอมป์จิ๋วคาราโอเกะ D900 บอร์ดนี้นะครับและก็ได้รับคอมเมนต์คำถามจากเพื่อนนัก DIY หลายท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาอยากจะให้ผมแนะนำการเพิ่มเติมต่อแบตเตอรี่เข้ากับแอมป์จิ๋วและก็แนะนำวิธีการต่อการชาร์จด้วยนะครับก่อนที่จะประกอบลงตู้ลำโพงบลูทูธนะครับเพราะว่าบอร์ดเดิมๆนะครับเราประกอบลงตู้ได้นะฮะแต่ว่าแบตหรือว่าไฟ AC 220 โวลต์เนี่ยเราจะต้องเสียบเข้าด้านหน้าของเพลทนะครับสำหรับแนวทางการต่อใช้งานในคลิปนี้นะฮะผมจะเน้นการต่อใช้งานง่ายไม่ต้องดัดแปลง modify วงจรมากมายนะครับเพื่อที่เพื่อนๆนัก DIY มือใหม่นะฮะจะได้ทำตามได้นะครับดูคลิปจบก็สามารถที่จะทำตามได้เลยนะฮะเนื้อหาในคลิปนี้ผมจะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อหลักๆนะครับหัวข้อที่ 1 แนะนำอุปกรณ์ที่เราจะนำมาต่อใช้งานและก็แนะนำสเปคของแบตนะครับว่าเราควรที่จะใช้แบตสเปคที่กี่โวลต์กี่ mAh นะฮะหัวข้อที่ 2 ชี้จุดต่อแบตและก็ชี้จุดต่อวงจรชาร์จนะครับและหัวข้อที่ 3 จะเป็นการทดสอบการใช้งานจริงว่าเราต่อแล้วจะสามารถที่จะใช้งานได้ปกติหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะฮะตัวบอร์ดระบุสเปคไฟ DC มาคือใช้ไฟได้ตั้งแต่ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับแต่แรงนั้นที่แนะนำนะฮะควรใช้ไม่เกิน 19 โวลต์นะครับเวลาเปิดจะได้เปิดกันยาวๆนะฮะ IC จะได้ไม่ร้อนและสำหรับความจุของแบตเตอรี่นะถ้าอยากเปิดได้นานนะครับแบตไม่หมดเร็วก็ควรใช้ประมาณ 4 mAh หรือว่า 6 mAh ขึ้นนะครับจะได้เปิดได้ยาวๆนะแบตจะได้ไม่หมดไวนะครับ
และอุปกรณ์ตัวต่อไปจะเป็นสายไว้ต่อกับแบตเตอรี่นะฮะผมจะต่อกับ สายแจ็ค XT60 สายคู่นี้นะครับ เป็นสายขนาด 14 AWG นะฮะเป็นสายซิลิโคนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสวิตช์ on off ตัดต่อไฟ DC นะครับ ตัวนี้ผมจะทำการเชื่อมต่อสายไว้เลยนะฮะ เราจะใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับในการ control เปิดปิดไฟ DC ที่เรา modify ต่อแบตเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะซึ่งคลิปนี้ผมจะไม่ได้ติดตั้งเข้าไปในเพลทนะฮะจะชี้จุดต่อและก็ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปหาไอเดีย modify เพิ่มเติมเข้าไปเองนะฮะไปประยุกต์การใช้งานเอานะครับและโมดูลวัดความจุของแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าเราควรที่จะต่อไว้จุดไหนนะครับ ผมจะต่อสายไว้เลยนะฮะเพราะว่าสายนี้จะไปเชื่อมกับลายวงจรนะครับไว้ตัดต่อไฟ DC นะฮะ ต่อไปนะฮะผมจะแนะนำตำแหน่งการต่อแบตและก็จุดชาร์จแบตนะครับ เริ่มต้นที่จุดชาร์จแบตก่อนนะฮะ จุดชาร์จแบตเนี่ยผมจะใช้แจ็ค DC in ของตัวบอร์ดไปเลยนะครับ เราก็เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จเข้าในจุดนี้ได้เลยนะฮะ และต่อไปก็จะเป็นจุดต่อสายไฟเลี้ยงที่มาจากแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่จะมีสายไฟต่อใช้งาน2เส้นนะครับสีแดงขั้วบวกนะครับสีดำขั้วลบนะฮะ ตำแหน่งการต่อสายนะครับ ให้สังเกตแจ็ค DC ที่เป็นแจ็คไฟเลี้ยงนะครับแจ็ค DC in ตัวนี้นะฮะ เราก็มาดูแผ่นปริ้นด้านล่างนะครับ จะอยู่ตรงกันเลยนะฮะนี่นะครับดูจะได้เห็นชัดๆด้วยนะครับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่เข้าในจุดนี้นะครับนี่นะฮะขั้วบวกแบตเตอรี่ต่อเข้าในจุดนี้และขั้วลบของแบตเตอรี่ต่อเข้าในจุดนี้นะครับ นี่นะฮะ และสวิตช์นะครับสวิตช์ตัดต่อนะครับ สวิตช์ตัดต่อตัวนี้นะฮะสายสวิตช์เราจะตัดต่อ ตำแหน่งนี้นะครับจุดนี้จะเป็น jumper นะครับที่เขาจำไว้จริงๆแล้วเขาออกแบบมาให้เรา ต่อสวิตช์เข้าไปตรงนี้นะครับก็คือตัดต่อไฟที่มาจากแบตหรือว่ามาจาก switching ที่เป็นไฟ DC นะครับเราจะต้อง ยก jumper ตัวนี้ออกไปนะครับแล้วก็ใส่ สวิตช์เข้ามาแทนนะครับ ทำการถอดน็อต2ตัวนี้นะฮะนี่นะครับเพื่อที่จะ นำ jumper ที่อยู่บนบอร์ดออกนะครับ jumper จะเป็นตัวที่ผ่านลายวงจรมาจาก ไฟ DC จากแบตนะครับนี่นะฮะสายสีแดงนะครับจากแจ็คตัวนี้นะฮะสายสีแดงมาผ่าน jumper ตัวนี้ แล้วมาผ่านไดโอด D1 D2 นะฮะไดโอดตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่กันย้อนไฟจากภาคจ่ายไฟที่มาจาก switching นะครับ ย้อนเข้ามาหาตัวแบตเตอรี่นะฮะเราก็ใช้คุณสมบัติของไดโอดคู่นี้นะครับเพื่อที่จะป้องกันการย้อนเวลาเราใช้ไฟ AC นะครับก็จะไม่มีปัญหากับการเวลาบางทีเราเปิดสวิตช์ไว้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหานะฮะเราสามารถที่จะใช้ได้นะครับบางทีเราลืมเปิดสวิตช์ DC ไว้แต่เราไปเปิดใช้ไฟ AC ก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวถอดสายซ็อกเก็ตออกนะครับเพื่อที่จะนำ jumper ออกมานะฮะนี่นะครับ jumper ตัวนี้นะครับวิธีการถอด jumper เราจะต้องเติมตะกั่วด้านล่างของลายวงจรนะครับและก็ใช้ตัวแหนบนะครับงัดอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะขึ้นนะครับแต่ในขณะที่เรางัด jumper ขึ้นนะครับเราจะต้องให้ความร้อนตรงลายวงจรด้านล่างนะฮะไม่งั้นปริ้นจะล่อนนะครับมีปัญหากับลายวงจรนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์นะครับมาวัดลายวงจรให้ดูนะครับว่าลายวงจรจะต่อถึงกันหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะวัดแล้วนะครับ ตั้งย่านโอมิเตอร์นะครับวัดแล้วก็ไม่มีค่าความต้านทานนะครับก็แสดงว่าลายวงจรขาดจากกันแล้วนะครับเริ่มทำการต่อสายสวิตช์เลยนะครับแทนตำแหน่ง jumper ที่เราถอดออกมานะฮะ สายไฟที่ต่อออกมาจากขา off ของสวิตช์นะครับ ครับเสร็จแล้วนะฮะและต่อไปสายไฟที่มาจากขา on นะครับนี่นะฮะเราก็อย่าให้ตะกั่วมาแตะกันนะครับขยับอีกหน่อยนะฮะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วนะครับสำหรับสวิตช์ตัดต่อไฟ DC นะครับ ต่อไปทำการต่อสายไฟดำแดงที่มาจากแบตเตอรี่นะฮะทำสายแยกแบบนี้ก็ดีนะครับเวลาเราต่อเสร็จแล้วค่อยมาเสียบกับแบตในภายหลังนะฮะสายขั้วลบของแบตนะครับต่อเข้าในจุดนี้นะฮะ ต่อตามนี้เลยนะครับนี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับขั้วลบของแบต ต่อไปสายสีแดงนะครับขั้วบวกของแบตนะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะก็พยายามนะครับเช็คดูตะกั่วดีๆนะครับอย่าให้ไปแตะไปโดนกันนะครับระหว่างขั้วบวกและก็ขั้วลบนะครับสำหรับสายไฟนะฮะควรใช้ให้มีขนาดเดียวกันนะครับทั้งขั้วจากแบตและก็ขั้วสวิตช์นะครับแต่อยู่ในคลิปผมใช้ต่างกันเพราะว่าผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต่อลงตู้จริงๆนะครับเราควรที่จะใช้สายให้มีขนาดเดียวกันนะครับครับทำการประกอบบอร์ดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับขันน็อตที่เราไขออกตอนแรกนะฮะ การต่ออุปกรณ์ตัวสุดท้ายก็คือวัดโวลต์ของแบตเตอรี่นะฮะ สายขั้วบวกของวัดโวลต์เนี่ยผมจะต่อที่ตำแหน่งขา on ของ main สวิตช์ on off นะครับก็คือเวลาเรา on สวิตช์วัดโวลต์ถึงจะทำงานนะฮะ ผมไม่อยากสูญเสียพลังงานนะครับก็เลยให้ on ก่อนนะครับถึงจะวัดนะครับและสายขั้วลบของโมดูลวัดแบตก็จะต่อที่ขั้วลบของ ตัวแบตนะครับหรือว่าตำแหน่ง ground ของวงจรนะครับคือตำแหน่งนี้นะฮะ ต่อตามที่ผมต่อให้ดูเลยนะครับจุดนี้จะเป็นลายวงจรเดียวกันนะครับกับจุดที่ผมต่อขั้วลบของแบตเข้านะครับ เหมือนเดิมนะฮะพยายามอย่าให้ตะกั่วไปแตะไปโดนกันนะครับเดี๋ยวเกิดการช็อตแล้วก็จะพังนะฮะ นี่นะฮะ ขั้วบวกของวัดโวลต์นะครับผมก็ต่อที่ขาสวิตช์ on นะครับ นี่นะครับ เรา on สวิตช์ถึงจะเช็คแบตนะ สำหรับการต่อสายจริงที่จะประกอบลงตู้นะฮะผมแนะนำให้ต่อลงมาจากลายวงจรด้านบนนะครับโผล่ขาออกมาด้านล่างนะฮะค่อยบัดกรีนะครับที่ผมต่อแบบนี้เพราะว่าอยากจะให้เห็น ชัดๆนะครับว่าต่อในจุดไหนนะครับอุปกรณ์ทุกตัวก็ทำการต่อครบแล้วนะครับเหลือแค่ต่อ connector ของแบตเท่านั้นนะครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาทดสอบทดลองแล้วนะครับผมต่อลำโพงไว้แล้วนะฮะเหลือแค่เสียบ connector แบตนะครับ ทำการ on สวิตช์ ไฟแบตนะครับหรือว่าไฟ DC นะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ วัดโวลต์ก็ติดแล้วนะครับพอดีผมไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะฮะไฟมีอยู่ 12.9 โวลต์นะครับก็มีอยู่ประมาณ 56% นะครับ ทำการทดสอบเปิดเพลงนะครับ ก็ใช้แฟลชไดรฟ์ USB แฟลชไดรฟ์ก็เล่น อัตโนมัตินะครับ
Initializing sound system.
นี่นะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ
Sound system activated.
ไฟเข้านะครับ ก็เปิดปิด ตามสวิตช์ที่เราต่อนะครับ
Initiating sound check.
ก็ ทุกอย่างก็เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ เวลาปรับเสียงอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
Preparing and initiating bass test.
เพียงแค่เรา ใช้ไฟ DC เท่านั้นนะครับ เปลี่ยนเพลงเล่นเพลงก็ปกตินะครับ การชาร์จนะฮะเราสามารถที่จะ นำเอาอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ มาเสียบชาร์จได้เลยนะฮะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมา on สวิตช์นะครับ เราสามารถที่ชาร์จได้เลยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ของ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับนี่นะฮะจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบชาร์จนะฮะ นี่นะครับ สังเกตว่าไฟแดงจะติดนะฮะก็ขึ้นสถานะชาร์จอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าการชาร์จก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เราก็ใช้ตัว แจ็คชาร์จที่เป็นแจ็ค DC ของตัวบอร์ดได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการต่อแบตเตอรี่เข้ากับแอมป์จิ๋วคาราโอเกะ D900 นะครับสำหรับผมทำคลิปเป็นแนวทางนะฮะ เพื่อนๆก็นำไป modify เพิ่มเติมสำหรับงาน DIY ของท่านผู้ชมนะครับ จะเจาะใส่สวิตช์ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ไอเดียเลยนะฮะหน้าที่ของผมก็คือชี้จุดต่อแล้วก็ให้สามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับ และการต่อแบตเข้าไปในบอร์ดแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเรา on สวิตช์ DC พร้อมกับที่เราเปิดไฟ AC นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ใช้ได้นะฮะไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็เลือกใช้นะครับ ว่าจะใช้ไฟ DC หรือว่าไฟ AC นะครับ และก็การเสียบไฟ AC จะไม่ได้เป็นการชาร์จแบตนะครับ การชาร์จเราจะต้องเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จอีกต่างหากนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนนัก DIY ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ